สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วมาเอาพาไปเบิ่งลุงสีนะครับช่วงเช้านี่ยังบ่ได้ออกเฮ็ดงานนี่เพื่อนเห็นยังอยู่นะครับนะ พาคุณยายก็ยังอยู่ครับนะ ก่อนไปทำงานเพื่อนเฮ็ดหยังครับ มาเบิ่งกันนะครับนะมื้อนี้เช้าวันที่ วันพุธ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับลุงศรี พากันเฮ็ดหยังอยู่นี่โอ้ย มาแล้ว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  เฮ็ดหยังนี่
โอ้ยเกตาหอยครับ
เฮ้ ย
เอาตาหอยออก
อ๋อต้องเอาตามันออกเนาะหอยหยังอันนี้
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่น้องเชอรี่น้องวายน้อง หยังโอ้ผู้ครับลุงศรีไปหามา หามาจากมือแล้วนี่ เมื่อคืนนี่เนาะโอ้พอดีได้กับข้าวเช้าเป็นบ่ อืมหนึ่งคุณยายนะครับ ภรรยาภรรยาลุงศรี ลุงป่านยังบ่มา
งางงาง
จากได้อย่างละมา
อ
เพิ่นืตกปลาเมื่อคืนเลยมา
ม
เพิ่นได้อย่าง
เอาวึ่งซีเด้สาน้องแพรวใครเด้ อันบ่ได้ไปโรงเรียนบ่สา
สิบเจ็ดเปิด
เห็นเขาเตรียมบุญโอ้อันพวกมอต้นเนาะเข้าไปอันนั้น ไปเตรียมตัวเนาะพวกมอต้นเนาะ
อยู่ห้องห้าบ่วึงสี่
มื้อนี้วันที่แต่คือสิบเอ็ดบ่
แม่น
วันที่วันนี้วันเสาร์วันที่สิบเอ็ดนะครับทีมงานลุงศรีก็ยังบ่ ผมมาธุระก็เลยแวะเข้ามาเอา อันอาหาร มา
อาหารภูหรืออาหารทุ่ง
อาหารท่งแล้วโอ้ยค่อยคนท่งเนาะ ลุงศรีนี่จะเป็นฝั่งภูนะครับเรียกว่าไทยภูนะครับผมไทยท่งนะครับ คือจะเป็นทุ่งนาซะมากกว่านะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ไม่ได้ อย่าดราม่านะครับ ผมนี่จะเป็นฝั่ง ทุ่งนามันสิหลายบ้านผมลุงศรีนี่มันจะเป็นป่าเขาเขาเรียกมาไทยภูครับ ซึ่ง เนี่ย ไทยภูกับบ่แม่นไทยท่งก็มีหอยเด้อครับ ช่างสอนกำลังทำความสะอาดนะครับต้อง หอยเชอรี่หรือหอยปังหอย ขี้กระต่ายหอยโป้ดีเนาะต้องเอาตามันออกก่อนแม่นบ่ อันดับแรกต้องเอาเอาจากเปลือกมันออกก่อนนะครับนะ <laughs> ฉันบ่สามารถที่กินเปลือกด้วยนะครับ
ไม่ไผกินแล้ว
นี่ อืม
ใจบ่
อืม
อืมกินแล้วจะ อุกอั่ง
มัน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 จะสะสมในตัวนะ
ผมเอาอาหารที่ว่าเด็ดที่สุดในโลก เฮ้ยเสียงยังกันนะ
เสียงเสียงปืนกล
ปืนกลบ่เป่ามาแล้วครับพระเอก
แม่น
อ๋อจอดจึกเบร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 ก นี่ก็คือลุงปานนะครับ อ้าว คือมาอยู่แถวนี้ได้
เอ้ยสวัสดีครับ
อื
ตุ๊ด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 เกลือเนี่ย
ม
เกลือมาย่างหมา
อืม เฮ้ย โอ้ นะครับกำลัง เตรียมการ ทำกับข้าวนะครับนะช่วงเช้าเนาะ เป็นไหนคือไปที่ทั่วแดนแท้ถามหากระบเห็นโอ้มาอยู่ลุงสีนี่เนาะ ต่อไปมันสิมานอนนี่ถ้าเบิ่งเด้อผมสิบอกให้เลยเพราะหยัง มากับเตาไฟนี่สิถือกันครับ เฮาซุ่มป้าไว้นี่มันอุ่นมันสิมาอยู่เลยลุงสีเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อเพราะว่าแถวนี้มันอากาศมันเย็น ย้อนดึกๆเนาะ
เย็นอะไรอะ
เพิ่นสิติดแล้วบัดนี้ คุณยายก็กำลัง
เจ๊บอกไอ้ห้างรีดน้ำฝนค่อยฮะ
อืม โอ้ซื้อมาใส่นี่ นี่ครับ
ซื้อแบบทันใจ
รางน้ำนะครับรางน้ำ
ลองน้ำฝนมาแล้วครับ
เออ รางน้ำราคาพิเศษสุดนะครับหาสังกะสีเก่ามาแล้วก็ ลวดมัด ไม่มีค่าแรงนะครับนี่นี่นี่ครับใครที่ เห็นแล้วก็ นำไปใช้ได้นะครับนี่ นำไปใช้ได้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับนะ
หอยหนุน
ตอนนี้ขนุนก็ เริ่มจะ ไข้ขึ้นแล้ววะบ่ ห่างสู้แบบนี้ก็ห่างบ่ตกนี่ก็ นะ นุน มาพี่นุ เสยป้า
อืมหา
อืม
ละกำแพงปุ๊บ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 
อืม
อืม
เบิ่งแม่เพิ่นชอบจะกินอึ่ง กับปลาดุกนั้น
บ่ได้ไป
ต่อไปมันจิติด
น้ำซ้ายเหรอ
ฮะ
ฝนบ่ตก
บ่ต้องน้ำซ้ายจะบ่ได้อยู่มันบุยรถไป
อืม โอ้ยมื้อนี้กินเต็มที่
มันแรงละลงบ่ได้ตก
กินเต็มที่โลดสิเจ้ามื้อนี้นะ
คำลงก็ได้การละ
ตัวใหญ่เนาะสังเดียวเนาะอึ่งเนาะ
อืม สองกระสอบ
เขาได้ครับบ่
ผมก็ไปฝนตกลิ้นผมเลยบ่ได้ถ่ายโอ้เสียดาย ครับเฮาบ่ได้เบิ่ง
ไม่ ใส่กระสอบแล้วไว้มาเต็กได้
หึ
มันหลายแล้วครับ
มัน คน ปีแรก ค่อย ไปประมาณสองชั่วโมงนี่ล่ะคนมันหลาย <coughs> ไปสามคน ไปสามคนเอาน้ำกันแล้วก็ ค่อยไปกินสองสามโตกับบ่มีคนกินน้ำหั่นนะ
แม่
อืม ก็เลย เขาไปจัดการเลย เขาก็สิเอาไป จำหน่ายละ ส่วนกระสอบเนาะเจ้าหนึ่งยังเด็กไปนะบ่ได้หุ้น บ่ได้ไปหาน้ำกันได้ เอาไปใส่อันถุงแยงไว้ ออกจนหมด
โอ้ยมันก็
เออมันยางออกเด้อ
โอ้ยคอยเว้ามันมันอันนั้นเด้อมันสลาดเด้ออึ่งนะมันบ่ได้ปึกคือเจ้าได้คอยเว้า
ถูกแง่ลูกได้
<laughs> หัวอักเพื่อนก็ได้ พาเดี๋ยวเมาเนี่ยไปอ่ะสุเพิ่นนะ โอ้คแม่นรวมๆกันบางสี่ห้ากระสอบผู้ใด มันเป็นดิน ดินป่าเก่านะบัดนี้มันมันออกมามันสิฝนตกทีละเทื่อนั้นมันสิออกมาวางไข่บัดนี้รถ มันวางไข่บ่ทันบัดนี้มันก็เลยฟังลงไปบัดนี้ เขาบัดเอารถไถมาเปิดหน้าดินบัดนี้
โอ้
อันอันไทยปืนหน้าดินนะเบิ่งเอาได้ขนาดดินนั่น
แม่น เปิดหน้าดินไว้แล้วรถฝนรถตก มือก่อนนะ ขังไว้ได้ได้สามสี่มื้อแล้วนะ เพราะว่า ซุ่มนึงมันปนกันนะขังไว้ละซุ่มที่ไปเอามามือ มือมือวาน วานวะ เออมือวานเนี่ย ไปเอามานะเอามาปนเดียวแบบนี้นะ
หลายบ่
มันบ่เป็นอย่างนะมาเนาะต้มเฮากันนะเนาะ
อืม
ได้
อึ้งวะมีแต่ไปไข่เนาะสอนเนาะ
โอ้มีไข่
บ่เป็นหยังแล้ว
โอ้มีตัวบ่ง่ายไร
โอ้ได้กินทุบอึ่งพร้อมเลย
อืม ตอนเที่ยงนี่จัดรถ
นี่มันอยากตอนเช้านี่บ่
นะโดด
นี่ก็
แกงเห็ดก็ยาก
ช่วงเช้านะครับ เพิ่นต้องท่าให้แม่ครัวเพิ่นมาพุ่นละ
อึ่งก็ยาก เอาทั้งสองอันรถ <laughs> ก็หอยกันเสียไปให้อยู่
อืม
ก้อยหอยก็ยากบ่
อืม
เนาะ
โอ้ยเรากินเรากินเราบ่ได้นั่น
เราบ่เลือกนะ
อืม
ช่าง
อยู่น้ำสบายแบบนี้
เราได้ยินหยังกัน
นี่ก็คือช่วงเช้านะครับ
อืม ยาโบลาบ่เลือก
นะครอบครัวลุงศรีกำลัง ทำอาหารเตรียม กินข้าวแล้วก็จะไปทำงานต่อนะครับ แดดคือสิแห้งท่านน้องมื้อนี้เนาะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ